สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Toyota Altis นะครับผมราคาถูกๆนะครับ 33,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับผม ถ้าเป็นรถบ้านก็เหยียบแสนนะครับ รถใช้งานได้ปกติเลยนะครับแอร์ขี่สบายครับผม ราคาถูกๆตามสภาพนะครับ สีก็มีตำหนิริ้วรอยบ้างครับผม แม็กสวยยางดีนะครับ รีวิวดูกันรอบๆนะครับผม พิกัดดูรถอยู่ที่สกลนครนะครับคันนี้ นี่นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เกียร์ธรรมดา หน้าต่างมือหมุนนะครับผม เป็นเครื่อง 4A นะครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสนะครับ นี่ครับเบาะหนัง ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ